คอมเมนต์ถูกใจมากเลยครับคุณผู้ชมแต่อยาก
ฮะ
แต่อ่านออกอากาศไม่ได้อะ ขออนุญาตซ่อนคุณสวนิตอย่าเสียใจนะว่าผมถูกใจคอมเมนต์คุณสวนิตมาก แต่คำมันค่อนข้างล่อแหลม
อ๋อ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 
เออเนาะอันเนี้ยอีกเหมือนกันคุณณัฐวุฒิอีกเหมือนกันเนี่ย กินข้าวๆเนี่ยไม่ไม่ต้องเม้นมา
อ๋ออ๋ออ๋อ
ขออนุญาตซ่อนแต่ว่าเออก็เข้าใจแหละ เนาะ
ค่ะ
หลายท่านก็ทักมาเรื่องโอ้โหร้อนแรงจริงๆด้วยทั้งเรื่องของที่เมืองกาญแล้วก็เรื่องของการตรวจสอบ
อ่าฮะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตไปจัดการคอมเมนต์ก่อนนะ
พอกระทำผิดนี่รักธรรมชาติกันเลยอ๋ออ๋อช่องทางธรรมชาติใช่ไหมคะ
เออ
อ่า
เนาะ
มีอะไรอีกคุณโก้ อ๋อคุณผู้ชมถามเรา
อืมอืมว่า
เมื่อไหร่จะจัดแฟนมีต
กลัวไม่มากัน
กลัวมีมาสี่คนน่ะบ้านคุณโก้ก็คือภรรยาลูกสาว
อ่า
บ้านที่นั่นคือคุณแม่และพี่ชาย
เนาะ เอาพี่วีมาด้วยจะได้เอาแฟนคลับพี่วีเยอะ
เออเออ เราจัดแฟนมีตกันสี่คน กินข้าวเหมือนกินข้าว
เดี๋ยวค่อยว่ากัน อ่ะอ่านไปก่อน
อ่ะมาอ่ะมาเรื่องนี้กันนะคะ
ครับ
ล่าสุดกรณีเสี่ยแป้งนาโนดค่ะเป็นผู้ต้องขังนะคะแล้วก็ป่วยทิพย์ค่ะไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนอกเรือนจำปรากฏว่าเดินชิ่วออกไปเลยค่ะต้องมีคนช่วยเหลืออย่างแน่นอนผบ.ตร.สั่งการแล้วนะคะต้องไปตามจับกุมตัวมาให้ได้สั่งผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดค่ะโดยโฆษกของสำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทอาชยนไกรทองเปิดเผยกรณีชวลิตทองด้วงวัยสามสิบเจ็ดปีหรือแป้งนาโนดเป็นนักโทษคดีร้ายแรงหลายคดีแล้วก็เนี่ยค่ะหลบหนีเจ้าหน้าที่ระหว่างที่รักษาตัวที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนะคะบิ๊กต่อสั่งเลยว่าไปตามตัวมาให้เร็วเดี๋ยวนี้เลยนะแล้วก็พร้อมหากต้องการกำลังสนับสนุนยุทโธปกรณ์ต่างๆจากส่วนกลางเดี๋ยวจะจัดส่งไปให้เลยนะคะ ชวลิตเนี่ยสันนิษฐานว่าวางแผนหลบเอาไว้หลายวันแล้ว น่าสนใจมากว่าตามรายงานข่าวบอกว่าอาจจะไปล้างแค้นพยานสองคนที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐที่ทำให้เขาเนี่ยแพ้แล้วต้องติดคุกซึ่งตรงนี้ตำรวจจะประสานข้อมูลต่อไปคือคุณผู้ชมคะชวลิตเองเนี่ยหนึ่งในข้อหาที่โดนด้วยก็คือทำร้ายเจ้าหน้าที่รัฐนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าบอกว่าจะไปล้างแค้นอันเนี้ยยังไง ดูแลความปลอดภัยให้พยานสักนิดนึงนะคะ
ครับ
ชวลิตเองเนี่ยโดนทั้งข้อหาปล้นตำรวจสืบสวนภาคแปดยิงต่อสู้ชิงตัวผู้ต้องหานะคะศาลพัทลุงเนี่ยสั่งจำคุกเมื่อปีหกห้า ยี่สิบปีหกเดือนค่ะ จองจำมาตั้งแต่สิบเอ็ดมกราคมหกห้า อยู่เรือนจำที่มีความมั่นคงสูงเจ้าหน้าที่คุ้มกันแต่ทีเนี้ยป่วยไงก็เลยไปพบแพทย์พอไปพบปุ๊บเจ้าหน้าที่คุมตัวกลับแต่ปรากฏว่าชวลิตทำเป็นหมดสติใช้คำนี้ได้เลยนะก็เลยให้ไปรักษาตัวอยู่เนี่ยที่โรงพยาบาลแล้วก็มีตรวนเหล็กพันธนาการด้วยนะคะรักษาตัวอยู่เนี่ยแพทย์จะให้ออกจากโรงพยาบาล ยี่สิบสอง ตุลาคม แปดโมงครึ่งนะคะนั่นแหละก็มาเกิดเหตุการณ์นี้ซะก่อนนะคะก็ไปตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยชวลิตอยู่ระหว่างการคุมตัวของเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์สองคนคือนายวรินทร์และนายเอกลักษณ์ทั้งสองคน ไปที่เตียงควบคุมนักโทษ ปรากฏว่าเหลือแค่โซ่สำหรับพันธนาการยึดตรวนข้อเท้า นักโทษหนีไปแล้วค่ะ เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนก็เลยไปตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดว่าชวลิตเนี่ยไขกุญแจแล้วก็เดินออกไปเลย คือบางอันใช้คำว่าสะเดาะกุญแจนะคุณโก้ ลงจากลิฟต์ชั้นหกไป และพบอีกว่าหลังจากทราบเหตุแล้ว เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ยังไม่แจ้งตำรวจทันที รอมันไปสามชั่วโมงเลยค่ะ คือให้หนีไปให้แบบพ้นจุดที่ตำรวจจะตามได้ทันก่อน อันนี้สันนิษฐานกันนะคะ ค่อยไปแจ้งว่าแย่แล้วครับ นักโทษนี้ครับ ไปแจ้งพันตำรวจโทมนตรีวันคงค่ะ พนักงานสอบสวนสภ.เมืองนครศรีธรรมราช เฮ้ย คุณผู้ชม เขามีเงินอยู่นะที่ไปฝากพี่สาวเอาไว้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน ไอ้เงินตรงนี้มันมากพอที่จะไปโม้แป้งให้ผีได้
อืม
อย่างไรก็ตามค่ะ
ครับ
บอกแล้วว่าเรื่องนี้ไม่ได้ทำคนเดียว ต้องมีคนช่วยเหลือค่ะ ล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะ <coughs> ทางด้านของพลตำรวจตรีสมชาย ซื่อต่อตระกูล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช พันตำรวจเอกณัฐวุฒิทองทิพย์เป็นรองผู้บังคับการ นำตัวนางสาวไหม ไหมเนี่ยเป็นหญิงสาวที่รับจ้างมาเฝ้าไข้เสี่ยแป้งเอาไปสอบสวน ไหมบอกฉันจะไม่ตายคนเดียว ไหมซัดทอดผู้ที่เกี่ยวข้องอีกสามคน ปอย บิ๊ก และนางหมวย ผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่ง เหล่านี้คือพาเสี่ยแป้งหลบหนีค่ะ ไหมบอกว่าอย่างนี้ เสี่ยแป้งเอาโทรศัพท์มือถือของเธอไปใช้ และประสานงานให้มีการหลบหนี แค่ให้โทรศัพท์ไปใช้และอำนวยความสะดวกให้ ไหมจะได้ไปเลย สองแสน บาท และให้บ้านที่ภูเก็ตอีกหนึ่งหลังด้วย แต่ที่ได้จริงตอนนี้คือ สองพัน ที่หมวยโอนให้
อืม
หมวยอมค่ะแบบนี้ หมวยหักหัวคิวค่ะ จาก สองแสน เหลือ สองพัน ตอนนี้รวบรวมหลักฐานแล้วนะคะ เสี่ยแป้งมีคนช่วย สามถึงสี่ คนโดนแน่ๆล่ะ ส่วนจะมีเจ้าหน้าที่รัฐเกี่ยวข้องหรือไม่อยู่ระหว่างการสอบสวน เดี๋ยวจะออกหมายจับต่อไป
ครับ
คำถามคือ เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์นั่นน่ะ
อืม
สามชั่วโมง ทำไมถึงรอ สามชั่วโมงก่อน
อ่า เดี๋ยวมีรายละเอียดเรื่องของการเปลี่ยนโซ่
อืม
โซ่ตรวนด้วยนะครับแต่ว่าจากการตรวจสอบก่อนหน้านี้พบว่า
อืมใช่ใช่ใช่
ยี่สิบ ตุลาคมเพิ่งจะมีอดีตนักการเมืองจากพัทลุงแล้วก็ตำรวจด้วยนะ
ค่ะ
ไปเยี่ยมคุณชวลิต
ใครอ่ะ
ไปเยี่ยมเสี่ยแป้ง
ใครอ่ะ
หลังจากนั้นเจ้าตัวก็ไปพบแพทย์นักรักษาทันตกรรม แต่แพทย์ขอเลื่อน จึงแกล้งวูบหมดสติ แล้วนอนโรงพยาบาล ยี่สิบสอง ตุลามีกำหนดเดินทางกลับ แต่ก็ไปก่อเหตุหลบหนีไปก่อน
อ่าฮะ
อย่างไรก็ตามตอนนี้มีการเร่งติดตามเส้นทางนะครับ พบว่ารถที่ใช้หลบหนีเนี่ยน่าจะมุ่งหน้าเข้าจังหวัดตรังไปที่กระบี่ก่อนจะมุ่งหน้าชายแดนเมียนมา เราย้อนกลับมาที่พัทลุงอาจจะไปส่งออกช่องทางธรรมชาติไปแล้วหรือไม่อย่างใด
มา ว่ากันว่ากันว่าน่าจะไปมาเลน่าจะข้ามฝั่งไปมาเลละ
อ่า ครับในรายละเอียดของการประชุมของทางตำรวจนะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรนครศรีธรรมราชเนี่ยพลตำรวจตรีสมชายซื่อต่อตระกูลเดินทางไปที่ภูธรพัทลุงไปประสานงานกับผู้บังคับการตำรวจภูธรพัทลุง ติดตามผู้ต้องหาสี่รายคือนายชวลิตแล้วก็ผู้ช่วยเหลืออีกสามคนซึ่งมีภูมิลำเนาอยู่ที่พัทลุงนะครับขณะที่ผู้บังคับการพัทลุงยืนยันว่านายชวลิตคือผู้มีอิทธิพลมีรายชื่ออยู่ในบัญชีขณะนี้อยู่ระหว่างการติดตามตัวผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดมาสอบถามรวมไปถึงการติดตามแหล่งอาศัยหลบไปพักพิงจุดไหนอย่างไรหรือไม่นะขณะเดียวกันเรื่องนี้ก็ร้อนถึงผู้บัญชาการภูธรภาคแปดนะครับพลตำรวจโทสุรพงษ์ถนอมจิตเดินทางไปติดตามคดีด้วยตนเอง มีการสอบข้อมูลเบื้องต้นสำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับพบว่า มันมีกรณีของนายเฉลิมพงศ์ฤทธิ์รงค์มีภูมิลำเนาอยู่ที่พัทลุงก็ตกเป็นหนึ่งในสี่หนึ่งในคนที่ช่วยเหลือให้การหลบหนีเมื่อวานเข้าพบกับพลตำรวจตรีสมชายซื่อต่อตระกูลด้วยแสดงความบริสุทธิ์ใจหลังจากมีสื่อบางสำนักนำชื่อพร้อมภาพถ่ายไปเผยแพร่ว่าเป็นบุคคลที่ช่วยเหลือนายชวลิตยอมรับว่ารู้จักกันเท่านั้นนำครอบครัวและพยานที่ยืนยันที่อยู่มาแสดงตนกับเจ้าหน้าที่ด้วยยืนยันว่าตนเองไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ร้องขอให้สื่อที่นำชื่อและภาพของตนไปเผยแพร่ช่วยแก้ไขให้ถูกต้องด้วยนะครับ ส่วนการตรวจสอบกับแหล่งข่าวในกรมราชทัณฑ์เนี่ยที่จะต้องมีการไปตรวจสอบผู้คุมสองคนที่ทำหน้าที่ระหว่างเกิดเหตุว่าเอ๊ะตกลงช่วยเหลือหรือว่าอาจกลายเป็นแพะอะไรอย่างใดหรือไม่ แหล่งข่าวบอกว่ามีรายละเอียดซับซ้อนมากกว่าที่เห็นนะเพราะว่ากรณีของสองคนที่อยู่ในระหว่างที่ผู้ต้องหาผู้ต้องขังหลบหนีเนี่ย รับเวรได้เพียงไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงและชวลิตก็ก่อเหตุนะครับข้อสังเกตก็คือผู้ที่รับหน้าที่ดูแลชวลิตเนี่ยมีอยู่สามคนหนึ่งในนั้นแจ้งให้อีกสองคนว่าไม่ต้องมาเข้าเวรช่วงกลางวัน
อืม ค่ะ
ให้มารับเวรช่วงหลังเที่ยงคืนไปเลยและช่วงกลางวันเนี่ยจะให้ทาง นางสาวไหมวิลาวันที่เป็นคนรับจ้างเฝ้าไข้เป็นผู้เฝ้าไปยืนยันว่ามีการเปลี่ยนโซ่ข้อเท้าให้กับนายชวลิตหลังจากคืนก่อนหน้า เพราะว่าชวลิตมีความพยายามตัดโซ่แล้วแต่ไม่สำเร็จ
โอ้พ่อคุณ
แล้วก็เลยไปอ้างอะไรกับเจ้าหน้าที่ก็ไม่ทราบขอให้เปลี่ยนโซ่
ค่ะ มันไม่คมเหรอเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ก็เลยพอเปลี่ยนอันใหม่ใช้กุญแจไขเลยไง
เดี๋ยวก่อนนะคุณโก้นะ ตัดโซ่แล้วตัดไม่ขาดเลยบอกผู้คุมเหรอ
เออว่ากันว่าแบบนั้นประเด็นอยู่ที่ว่ามีการเปลี่ยนโซ่ด้วยสาเหตุอันใดเพื่อเอื้อให้มีการหลบหนีไปโดยง่ายหรือไม่เป็นเรื่องที่ราชทัณฑ์ขอเวลาตรวจสอบละเอียดก่อนว่าเกลือเป็นหนอนไหม
เฮ้ย เฮ้ย เธอ
ผู้คุมสองคนในช่วงเกิดเหตุเป็นแพะรับบาปหรือเปล่า
ฮะ
เชื่อว่าสอบลึกๆแล้วจะเจอปมบางอย่าง นอกจากนั้นกรรมการสอบข้อเท็จจริงของราชทัณฑ์ต้องสอบแพทย์แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องในโรงพยาบาลด้วย วันที่ ยี่สิบ เนี่ยเจ้าหน้าที่โทรศัพท์แจ้งเลื่อนนัดไปยังเรือนจำแล้วใช่ไหมและเมื่อแจ้งเลื่อนนัดและเหตุใดยังมียังมีการพาตัวชวลิตออกมาได้อีกก็เขาแกล้งเป็นเป็นลมไง
เขาเป็นลมเขาเป็นลม
เขาแกล้งเป็นลมไง
อืม
ใครเป็นผู้สั่งการให้นำออกมาใครเป็นผู้ควบคุมและก่อนหน้านั้นชวลิตเคยถูกนำออกมากี่ครั้งแล้วมีความพยายามเช่นนี้หรือไม่ประเด็นนี้จะนำไปสู่การไขปมเงื่อนงำความสะดวกอำนวยการอำนวยความสะดวกในการหลบหนี
คุณโก้บ้าไปแล้ว ลองตัดแล้วมันตัดไม่ได้แล้วไปบอกเจ้าหน้าที
ก็ ก็ที่มีข่าวว่ารอ่บหลังเนี่ยคือเอากุญแจไขเลยอ่ะ
ใช่ใช่ไอ้ไอ้ไข่ไม่เท่าไหร่แต่ว่าบอกเจ้าหน้าที่เฮ้ยตัดยากเปลี่ยน
เอาอันใหม่มาไม่ต้องตัดไขเลย
ตลกมากเลยนี่เหินเสียงเหินมากเลยนะคุณโก
เออ
้ คืออย่างนี้ถ้าอุกอาจแบบ
เออ
พี่บรรยินน่ะ อันนั้นน่ะโดนแน่ๆ
ใช่
แต่อันนี้มันละมุนละม่อมและมีคนช่วย
ใช่
คนช่วยของเราต่างกันคนช่วยพี่แป้งเป็นลักษณะนี้แต่พี่แป้งต้องทำเอง
อ่า อ่า
แต่คนช่วยเทวดาชั้นสิบสี่ไม่ต้องทำอะไรเลยนอนเฉยๆ
พูดถึงเทวดาเนี่ยมีคนดูเราให้ข้อมูลมาคุณคุณทักษิณผ่าตัดอะไร
อ่า
ผ่าตัดหน้า
face off เหรอ <laughs> อะไรนะ
ฮะ
เมื่อสักครู่เนี่ยคุณผู้ชมตอบเรามาแล้ว
ใจบันดาลแรงใช่ไหมขอบพระคุณมากครับ
ใจบันดาลแรงอ่ะใจบันดาลแรงขอบพระคุณมากคือจำไม่ได้แต่จำได้แค่ว่าบิ๊กป้อมพูดอะไร
เออ เออนั่นแหละ
บิ๊กป้อมออกมาให้เห็นหน้าบ่อยๆหน่อยเออ
ครับ เอาปิดท้ายข่าวดีๆหน่อยปะ
แล้วไง เออแล้วปฏิเสธขอขออีกคนนึงสั้นๆนิดนึงนิดนึงคือมีคนบอกว่าเนี่ยตัวเองเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้ร่วมผู้ร่วมขบวนการด้วยอะค่ะเพราะไปพบสัญญาณที่สตูลค่ะมีใครบ้างมีเฉลิมพงษ์ฤทธิรงค์จักรีแป้นน้อยและจิราวุฒิชมศรีว่ากันว่าเหล่านี้เป็นลูกสมุนที่พาหนีอะค่ะคือช่วยปุ๊บ
อืม อ่า
แยกย้ายกันพาหนี ล่าสุดเฉลิมพงษ์หรือช่างปุ๊เป็นผู้หนึ่งหนึ่งในผู้ต้องสงสัยบอกว่าเปล่าเลยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยเพราะเห็นข่าวว่าเป็นผมตกใจ ว่าเป็นคนเดินคู่ออกจากตึกไม่ใช่ผมเฉลิมพงษ์ยอมรับว่าคืนเกิดเหตุอะไปเปลี่ยนยางรถยนต์ให้ลูกค้าบริเวณบริเวณเขาพับผ้ามันเป็นรอยต่อพัทลุงตรังแต่ไม่รู้เลยค่ะว่าไปเกี่ยวข้องกับเสี่ยแป้งแกหนีเสี่ยแป้งแกหนีหนีคุกมาไอ้หนีโรงพยาบาลมานะคะไม่ได้ติดต่อไม่ได้สนิทแค่รู้จักกันเฉยๆ
ครับ เมื่อวานเฉลิมพงศ์ก็เลยเอาญาติพี่น้องมายืนยันที่อยู่
ยืนยันว่าตัวอยู่ตรงไหนใช่ป่ะ
เออ
อัพปิดท้ายเรื่องดีๆค่ะคุณโก้ของเราได้ไปห้าเหรียญทองสำหรับพาเอเชียนพาราลิมปิกเอ่อเอเชียนพาราเกมส์ครั้งที่สี่ที่หางโจวนะคะแข่งวันแรกค่ะเราได้มาห้าเหรียญทองเลยวีลแชร์ร้อยเมตรชายสนุกมากคุณคลาส
ครับ
ที สามสิบสี่ค่ะชัยวัฒน์รัตนะสถิติเดิมคือ สิบห้าจุดหนึ่งแปด วิและเป็นสถิติใหม่ของเอเชียนพาราเกมส์ด้วยวิ่งสองร้อยเมตรหญิงคลาส ที สี่สิบเจ็ด ค่ะศศิราวันอินทโชติสถิติคือ ยี่สิบ ห้าจุดห้าแปด วินาที กรีฑาร้อยเมตรชาย คลาส ที สิบสาม จักรินทร์ ดำมุนีค่ะ สถิติคือ สิบเอ็ด วิ ร้อยเมตร สิบเอ็ด วิคุณโก้ เจ๋งมาก เทควันโดรุ่น สี่สิบสามถึงสี่สิบเจ็ด กิโลกรัมหญิงนะคะ ขวัญสุดาพวงกิจจาชนะ ซิโยดาคอฟ อิซาโควา มือหนึ่งของโลกจากอุซเบกิสถานนะคะ ด้วยคะแนนดิบหลังจากเสมอกัน สอง ประตูต่อ สอง ค่ะ แล้วก็ wheelchair racing ห้าพัน เมตรชาย คลาส ที ห้าสิบสี่ นี่เลย พี่ประวัติยะโฮรามค่ะ สถิติคือ สิบ นาที สามสิบสามจุดหกเจ็ด วินาที เท่ากับว่าวันแรกทัพนักกีฬาไทยทำไปได้ ห้า เหรียญทอง สาม เหรียญเงิน และ หนึ่ง เหรียญทองแดงค่ะ เป็นจ่าฝูงค่ะ
อ่ะไม่ใช่ครับสำหรับจาฟู
เอาขอไปขอไปขอไปเป็นจีนขอไปขอขอไปโอ้ยยี่ห้าเหรียญเลยเหรอ เธอ
นั่นแหละ
เธอ
เจ้าภาพด้วยไง
เธอ เฮ้ย ยี่ห้าเหรียญเลยเหรอ
ปกติ
แข่งกันกี่ประเภทอะ
เยอะอยู่เยอะอยู่เยอะเยอะเยอะนี่นี่เอเชียนเกมเยอะอยู่
สามสิบประเภทอ๋อโอเค ของเราได้ห้าใช่ป่ะนึกว่าแข่งกันสามสิบประเภท
เออ แต่อันดับเราดีโอเคอยู่ครับ
ใช่ แต่วันแรกยี่ห้าเหรียญเลยเหรอ เฉพาะทองนะจ๊ะ
จ้ะ
เงินยี่สิบสามและทองแดงยี่สิบจ้ะ
ครับ
จะร้อยเหรียญแล้วว่ะคุณโก
ใจเย็นๆเอาวันนี้ตามลุ้นตามเชียร์กันได้นะครับสำหรับเอเชียนพาราเกมนะรู้สึกว่าจะถ่ายทอดทาง
ค่ะ
เอ ไอ เอส เหมือนเดิมใครสนใจติดตาม
ช่วยกันดูช่วยกันให้กำลังใจนะคะ
ครับหมดเวลาของรายการแล้วนะครับย้ำอีกทีวันนี้ระวังเรื่องของฝุ่นละอองด้วยนะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่กับพวกเราสองคนครับลากันไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ